สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเรานะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้อยู่กับแอดมินฝนนะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะมีรถเก๋งแบรนด์หลักที่หลายๆ คนได้ชื่นชอบกันนะคะ นั่นก็คือเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ Honda City สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็น Honda ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ ลูกค้าสีสวยมากเลย สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะคะ ทางเราไม่เคยทำสีมาแน่นอนนะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างตามอายุการใช้งานนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในส่วนของภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันนะคะ ลูกค้าเริ่มจากกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ มีสีโครเมียมล้อมรอบนะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟตาคู่หน้านะคะ จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนบวกกับ daylight นะคะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะก็จะแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ เป็นสเกิร์ตสีขาวนะคะ ลูกค้าสวยงามมากเลย ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กสีเงินนะคะ สวยมาก แล้วก็จะมีดิสเบรกสีแดงมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ในส่วนอ่ายางนะคะ ก็จะเป็นยางขอบ สิบห้า นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวตามดอยู่ด้านข้างตัวรถตรงนี้นะคะ ลูกค้า กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีสีดำตัดอยู่เล็กน้อยนะคะ กันสาดก็มีมาให้ทั้งหมดสี่บานเลยนะคะ เป็นกันสาดแท้นะคะ ลูกค้า กันสาดแท้กันสาดเดิมเลย ในส่วนของที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็จะมีปุ่ม smart keyless มาให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงช่องเสียบกุญแจนะคะหนึ่งช่องนะคะ ลูกค้า มาดูต่อในส่วนของด้านหลังรถกันต่อนะคะ นี่ในส่วนของด้านหลังรถนะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์สวยๆแบบนี้มาให้เลย ส่วนฟิล์มก็เป็นฟิล์มไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะแอดมินเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็จะมีอ่ะ ปุ่มเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะคะสองข้างนะคะ ซ้ายขวานะคะ ลูกค้าแล้วก็จะมีรวมไปถึงกล้องมองหลังนะคะ ก็จะมีมาให้ด้วยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า นี่เลย เดี๋ยวแอดมินจะเปิดอ่าในส่วนของ ห้องเก็บของด้านหลังให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ นี่ใส่สัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ กว้างมากเลยมีพรมสีแดงให้ด้วยลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้ซิตี้คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ อาชีพไหน ใช้เอกสารอะไรบ้างออกรถก็อย่าลืมทักแชทมาสอบถามกันได้นะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยตอบลูกค้าทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวไปดูต่อในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะคะ ลูกค้า นี่ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ เบาะก็ใหญ่มากเลยนะคะ ที่ปรับเบาะยังเป็นแบบแมนนวลอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็มีพื้นที่กว้างมากเลยนะคะ วางของตกแต่งได้เยอะพอสมควรนะคะ ลูกค้าคอนโซลตรงกลางก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบอะไร ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี ได้ตามปกตินะคะ ด้านล่างที่ปรับแอร์ก็เป็นแบบ manual นะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้ามีเบรกมือแบบดึงมาให้นะคะ แบบนี้เลย ในส่วนของพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยสีดำนะคะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ด้วยนะคะ ลูกค้าโดยที่เราไม่ต้องไปแตะตรงหน้าจอนะคะ มาดูเข็มไมล์รถคันนี้กันต่อนะคะ วิ่งอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย รถคันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่สามแสนเอ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ รถคันนี้นะคะ วิ่งอยู่ที่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันกว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีก้อนนะคะ ไมล์เดิมๆจากศูนย์เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะมีปุ่มอ่ะ eco car มาให้ด้วยนะคะ ปุ่มประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างทั้งซ้ายและขวานะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันต่อนะคะ นี่เบาะเขาก็เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็นั่งได้ สามถึงสี่ คนเลยนะคะ มีคม เอ้ยมีคมแล้วได้ มีเข็มขัด ทุกจำนวนที่นั่งนะคะ ลูกค้านี่เลย ด้านหลังก็กว้างมากนั่งสบายมากเลยนะคะ ลูกค้า ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นผ้ารองพื้นนะคะกันเปื้อนมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาก็ดูแลรักษาแบบดีมากเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ แต่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถนะคะ เราก็มีบริการ นำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครเท่านั้นนะคะ วันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ